พระเถระทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์เหล่านั้นนะครับท่านก็เอามาเรียงใหม่ว่า สิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ทั้งหมดนะครับมีสิกขาบทที่หนัก ที่แก้ไขไม่ได้สิกขาบทที่หนักแก้ไขได้ก็มี สิกขาบทที่ต้องสละสิ่งของก่อนแล้วจะแสดงอาบัติได้ก็มีนะครับสิกขาบทที่เป็นสิกขาบทเล็กน้อยก็มีก็เรียบเรียงจัดเป็นกลุ่มเพื่อสะดวกกับชนรุ่นหลังนะครับเพราะฉะนั้น การสังคายนาพระไตรปิฎกของพระมหาเถระเหล่านั้นนะครับ มีค่ากับพวกเรามากเลยนะครับถ้าท่านไม่กระทำสังคายนา พระธรรมวินัยไม่มาถึงพวกเรา นะครับ ป่านนี้ก็คงจะสูญหายไปแล้ว แต่เพราะมีการสังคายนารวบรวมเรียบเรียงร้อยกรองเป็นหมวดเป็นหมู่ จึงทำให้ มีการสืบทอด และมาจนถึงพวกเรานี้นะครับแม้ว่า จะล่วงไปตั้ง 2,500 กว่าปีแล้วนะครับหลังจากที่ปรินิพพานแล้ว 2,500 กว่าปี พระธรรมวินัย ก็ยังคงอยู่เลยนะครับ พระธรรมวินัยที่ทรงแสดงไว้ยังคงอยู่ เรียกว่า สมบูรณ์ก็ได้นะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์ สิกขาบทที่บัญญัติไว้ทั้งหมด ยังคงอยู่ทั้งหมดนะครับ พระภิกษุที่บวชในสมัยครั้งพุทธกาล รักษาสิกขาบทเท่าไหร่ พระภิกษุที่บวชในยุคปัจจุบัน ก็ต้องรักษาสิกขาบทเท่ากันนะครับเท่ากันเลยนะครับจะไม่มีความต่างกันว่าในสมัยก่อนรักษาน้อยในปัจจุบันรักษามากไม่ใช่นะครับ สิกขาบทเสมอกัน เป็นแบบแผนที่ ดีงามที่เรียบร้อยนะครับจึงใช้คำว่าสวากขาตธรรมนะครับคือพระธรรมที่ทรงแสดงไว้ตลอด 45 พรรษานั้นเป็นพระธรรมที่ตรัสไว้ดีแล้วนะครับเป็นธรรมะที่จะทำให้นำออกจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการเรียบเรียงร้อยกรองหรือเรียกว่าสังคายนานะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่ากับชนรุ่นหลังเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ จะทำให้พระสัทธรรมนั้นดำรงอยู่ ตลอด 5,000 ปีได้ครับ
ในเรื่องสังคายนา แล้วก็เห็นในคุณธรรมของพระเถระนะฮะที่ท่านต้องมีทั้งความ พร้อมเพรียงและความปรองดองกันนะครับที่จะกระทำกิจของพระศาสนา ก็ผมก็เลยขอกราบโอกาสท่านอาจารย์ในช่วงนี้นะครับได้กราบเรียนถาม ท่านอาจารย์เกี่ยวกับความ พร้อมเพรียงและความปรองดอง ซึ่งถ้าสังคมใดเนี่ยนะครับมีความพร้อมเพรียงและมีความปรองดองสังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่ มีความสงบสุข ผมขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยครับได้แสดงถึงความพร้อมเพรียงและความปรองดองไว้อย่างไรบ้างครับ
เป็นภาษาที่ชาวโลกก็ใช้นะคะแต่บางทีความหมายก็ไม่ชัดเจนแต่ว่า ตามข้อความในพระไตรปิฎกก็มีว่าความพร้อมเพรียงหมายความถึงความมีใจเดียวกัน นะคะพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงกันทำกิจหนึ่งกิจใดให้สำเร็จก็ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงเพราะฉะนั้นก็คือการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อให้สำเร็จร่วมกันนะคะแต่ความปรองดองเนี่ยค่ะต้องเป็นจิตที่เสมอกัน ในการศึกษาและในการประพฤติธรรมะ มิฉะนั้นก็ไม่เห็นมีใจไหนที่จะไปปรองดองกับใจไหนได้ถ้าต่างคนก็ต่างใจ เพราะฉะนั้นความละเอียดของใจเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าหลากหลายมากนะคะแต่ถ้าเป็นใจที่เสมอกันในการที่จะศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมะก็ปรองดองกันได้
ท่านอาจารย์ครับที่ว่าเสมอกันในที่นี้ก็คือเสมอกันด้วยคุณธรรม
ค่ะที่จะศึกษาและประพฤติปฏิบัติตามด้วยศึกษาเพื่อให้มีความเห็นที่ถูกต้องไม่ใช่ศึกษาเห็นผิดกันต่างกันตามใจชอบ
ถ้าเรารู้ว่าเป็น รูปขันธ์หรือนามขันธ์ในขณะที่รู้ว่าเป็น รูปขันธ์หรือนามขันธ์เนี่ย พอรู้แล้วเราถึงละหรือว่าละก่อนหรือยังไงฮะที่ไว้ละขันธ์ ละขันธ์พอรู้ว่าเป็นเวทนามีความรู้สึกอะไรเงี้ย
เป็นยังไงคะรู้ว่าเป็นเวทนา
ก็รู้
เดี๋ยวนี้เวทนาอะไร
รู้สึก ตื่นเต้นฮะ <laughs> เป็นเวทนาอย่างหนึ่งครับ
ค่ะความรู้สึกเป็นยังไงคะ ทุกข์หรือสุขหรือว่าโสมนัสหรือว่าโทมนัส
อ๋อทุกข์รู้สึก ก็โทมนัส
จริงๆแล้วนะคะเกิดแล้วดับแล้ว
ครับ
คุณทรคิดไม่ทัน
คิดไม่ทันก็คิดทีหลังเนี่ย
คุณทนหรือคุณทร
ทอนค่ะ
ครับทอนครับ
ค่ะคิดไม่ทันใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดสั้นมากค่ะเราพูดถึงธรรมะใดกล่าวได้เลยค่ะธรรมะเกิดดับไปนะคะและเราก็กล่าวถึงชื่อและเรื่องราวของธรรมะนั้นโดยที่ว่าไม่ได้รู้ลักษณะจริงๆของธรรมะนั้นเลย ด้วยเหตุนี้นะคะสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานเกิดเมื่อไหร่ เพียงนะคะรู้สิ่งที่ปรากฏแล้วก็ดับ
ครับ
ยังไม่ทันจะเข้าใจได้ชัดเจนว่าขณะนั้นนะเป็นอะไรเพียงแต่รู้ว่ามีจริงๆและลักษณะนั้นก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยเหตุนี้นะคะจึงเริ่มต้นจากการที่รู้ว่าสิ่งนั้นมีจริง ไม่ต้องไปเรียกชื่ออะไรเลยสิ่งนั้นมีจริงคือมีลักษณะซึ่งไม่ใช่ของใครเกิดปรากฏแล้วก็หมดไป จนกว่าจะคุ้นเคยกับความจริงนี้นะคะจึงค่อยๆละคลายความไม่รู้และการยึดถือ
คือความเป็นจริงคือรู้จะหลัง จากดับไปแล้ว
ไม่มีหลังไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าพอเกิดแล้วดับไปแล้วถึงจะมา
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นรู้ไหมคะความต่างระหว่างที่กำลังฟังเรื่องราวของสิ่งที่มีจริงกับขณะที่กำลังรู้ลักษณะที่มีจริงๆต่างกัน
คิดได้ ต่างกันเนี้ย
เพราะฉะนั้นถ้ารู้ลักษณะที่มีจริงจึงเห็นว่าไม่ใช่เรา
แต่
ไม่ต้องคิด สิ่งนั้นเองปรากฏความเป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา อย่างแข็งเนี่ยค่ะวันนี้กระทบสัมผัสแข็งตั้งแต่เช้ามาบ่อยไหมคะ แข็งเป็นธรรมะหรือเป็นอะไรในขณะที่กระทบ
เป็นธรรมะ
ไม่ใช่ เพราะอะไรคะ
เพราะ
แข็งดับไปแล้วก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลยจนกว่าลักษณะนั้นปรากฏด้วยดีกับสติสัมปชัญญะเพียงแค่คำนี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมคะสภาพธรรมะก็เกิดปรากฏแล้วก็ดับไปเร็วมากเลยค่ะแข็งเวลานี้เพียงกระทบนิดเดียวเกิดแล้วก็ดับไปกำลังพูดนี่ก็มีแข็งปรากฏที่ริมฝีปากเกิดแล้วก็ดับไปใช่ไหมคะแต่เมื่อไหร่ที่ลักษณะนั้นปรากฏด้วยดีคือในลักษณะที่เป็นอย่างนั้นขณะนั้นก็คือสติสัมปชัญญะกำลังรู้ลักษณะนั้นด้วยเหตุนี้แม้แต่คำที่ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายนะคะปรากฏด้วยดีกับสติสัมปชัญญะ
ไม่รู้
ก็ต้องรู้ความต่าง ขณะที่ได้กลิ่น เป็นซุปละ กลิ่นนั้นปรากฏด้วยดีว่าเป็นเพียงกลิ่นหรือเปล่า เป็นกลิ่นไม่ใช่อย่างอื่นค่ะปรากฏแล้วก็หมดไป เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะได้กลิ่นแล้วก็เป็นซุป กลิ่นไม่ได้ปรากฏด้วยดีเลยค่ะเพราะเป็นซุป
ก็รวดเร็ว
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเป็นการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนะคะโดยรู้ว่าขณะที่ ไม่หลงลืมสติเพราะสติเกิดขณะนั้นจึงรู้ลักษณะของธรรมะที่ปรากฏเป็นปกติ ซึ่งสติไม่ได้เกิดก็เป็นอย่างหนึ่งแต่เวลาที่สติเกิดนะคะก็มีลักษณะแท้ๆที่เป็นธรรมะปรากฏ เล็กๆน้อยๆจนไม่เห็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะถ้าสามารถที่จะรู้ลักษณะที่แข็งหรือเสียงหรือเห็นหรือได้ยินโดยเลือกไม่ได้เลยค่ะเพราะเริ่มรู้ว่านะคะสภาพ ทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริง ในขั้นฟังแต่เป็นความจริงที่ไม่ใช่ขั้นฟังเมื่อลักษณะนั้นปรากฏจริงๆแต่ละลักษณะและทีละลักษณะเพราะฉะนั้นความรู้ความเข้าใจก็เพิ่มขึ้นแต่น้อยจนกระทั่งคิดไม่ถึงนะคะว่าการรู้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยจะนำมาซึ่งความเข้าใจขึ้นความเข้าใจขึ้นจนกระทั่งสามารถที่จะละความไม่รู้และการยึดถือสภาพนั้นได้ เพราะเข้าใจขึ้น
เหมือนกับว่าต้อง ระลึกบ่อยๆจนชำนาญ
ไม่ใช่ต้องค่ะเข้าใจขึ้น
เข้าใจขึ้น
สำคัญที่สุดคือความเข้าใจ
บ่อยๆจนชำนาญ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะข้ามความเข้าใจ อยากได้สติ อยากให้สติเกิดอยากประจักษ์การเกิดดับแล้วเข้าใจอะไร เพราะฉะนั้นความเข้าใจสำคัญที่สุดค่ะ ขณะนี้ก็มีสภาพธรรมะ เข้าใจอะไร หรือว่าฟังแล้วก็รู้ว่าเป็นธรรมะซึ่งยังไม่ได้รู้ลักษณะแต่ละลักษณะ
เหมือนกับว่าต้องเข้าใจบ่อยๆจนชำนาญเลย
เข้าใจขึ้นค่ะเพื่อละความเป็นเรา เข้าใจเป็นเราหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เราครับ
กว่าจะไม่ใช่เราคิดดูกันแล้วกันค่ะทุกอย่าง
ความหมายของคำว่าขันธ์ว่างเปล่านะครับหมายความถึงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นขันธ์แต่ละอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่กลับมาอีกเลยนะครับจึงว่างเปล่าจริงๆนะครับนี่คือความหมายของคำว่าขันธ์ที่ว่างเปล่านะครับส่วนในเรื่องของการสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับมีความสำคัญอย่างมากเพราะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับพระองค์ทรงตั้งให้พระธรรมวินัยที่พระองค์บัญญัติไว้แล้วนะครับเป็นศาสดาแทนพระองค์โดยการที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นคุณธรรมของท่านพระมหากัสสปะเถระและท่านพระมหาเถระทั้งหลายที่ได้ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งให้พวกเรามีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนถึงทุกวันนี้ครับและนี่ก็คือเนื้อหาสาระในช่วงแรกนะครับส่วนเนื้อหาต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นน่าสนใจมากทีเดียวนะครับพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันครับ